ทาง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาจังซี่ว่าอ่าให้ก่อนสิม้างน่ะให้ให้พระมาสวดแล้วก็จังมอบให้ทางวัดหรืออิหยังบางคนเพิ่นก็ว่าแนวนี้
เพราะว่าคันเฮาสิม้างอะย้านนะผู้มาม้างนะประสบอุบัติเหตุ
หรือว่าเป็นหั้นเป็นนี่ต่างๆ
อ่าเป็นนั่นเป็นนี่
ญาติมานั่งบ่จ๊ะ
อืม
โดยแต่เพิ่นให้เอาพระเอาหยังมาสูตรก่อนเพิ่นว่าหั้นนะ
นี่แหละเนาะ
หรือว่าอ่าหมอปลา
ก่อนสิลงมือม้าง
คือ
เพิ่นว่า
ทั้งแนวไปเบิ่งเอาของเพิ่นเองน่ะว่ะ
คือดู
โอ
อืม
ขอ
้
แบบว่า
ดีๆเลย
คนข้าวโบราณน่ะเพิ่นมักแบบสะสมเครื่องรางของขลังสิอ่า
วันศีลทุกๆศีลเลยเห็นแสง
มักนาวลัง
เจ้าของอิหยังแล้วแต่ว่าเพิ่นเห็นดุเนาะ
อื
ดู
มสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยตอนนี้กาแวะอ่ามาเยี่ยมเบิ่งมาเฮือนอ่าเฮือนหลังเก่าของน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีหลายๆ เอฟ ซี หลายๆอ่าคนคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องก็เห็นอ่าหรือว่าในคลิปบ่จันเพิ่นมาถ่ายว่าเห็นรูปพญานาคพี่น้องเอ้ยเนาะกะเรื่องทางตาบ่เห็นอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเมียนแท้บ่พี่น้องเอ้ยหรือแนวใดเนาะก็ เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาหลายหลายเรื่องเฮือนเก่าน้องปลาเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมก็มาหาเบิ่งอ่ะมาเยี่ยมพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าได้มาทางนี้พี่น้องเอ้ยอืมก็หลายๆ เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาบอกอ่าแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวทางพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเฮือนหลังเก่าน้องปลา เอฟ ซี เพิ่นว่าอ่าให้พระมาสวดแล้วก็มอบให้วัดหรือว่าเอาหมอปลามาเนาะโอ้ผุนเนาะ
อ่า
ผุนทั้งอ่าอ้ายๆเฮาก็สบายดีเนาะเบิดซุผู้ซุคน
นี่น่ะถามง่ายๆเล่าหั่นนี่
โอ้อ้าวโดยเนาะสบายดีเนาะ
โดยเนาะสบายดีเนาะ
เฮ้ยจวดเอาเป็นโรคหัวใจวายตายอยู่ได้นี่เนาะ
แม่นแม่นชอบจวด
เว้าคืออ่าเว้าจานไรเนาะพี่จะอ่าตัวก็จับกล้องน้ำเนาะ
เออโดยสบายดีเด้อเนาะ
เออได้ได้
อ่ามันจังบ่ชวดชาติกันเพิ่นยังว่ายูทูบเบอร์หลายเดี๋ยวนี้
เออเนาะ
อ๋อ
เอ้ยเนาะอื
เอาสบายดีเด้อเนาะทาง
ม โดยสบาย
เนาะ
สบายดีเด้อตู้เด้อ
ดี
สบายดี
อ่าโดยโดยอ่าอ่าอ่า
โดย
ป้าน้องเราคือมาคักแท้นี่
เนาะแต่ว่าอบผิวดำอุ้มคุ้มเยอะ
อบคิวคักแท้อันนี้เนาะ
มือว่าว
อ่ะ นั่ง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 เนาะถามแน่หน่อยหนึงได้กระเทือนถามกันแล้วก็ได้
เออ
โดย
อ่ะขอนี่ไม่นี่ได้บ่นี่
น้องน้องอ่าน้องเพิ่นชื่อจังใดเนาะอันนี้
ลองมันแตกใช่ได้
เออนี่นี่นี่ใช่เออนี่
นี่ใช่ใช่
ก็ได้
เออ
เจ้าก็ได้เออ
อ่าเนาะ ชื่อชื่อจังใดล่ะถามชื่อก็ได้นี่
ถาม
ฮะ
มันบ่อยู่
อ่านี่ใช้ข้อเสือก็ได้
บ่บ่ว่าดังๆเลยเนาะทางอันนี้บ่มีไมค์
เจ้าเจ้าเจ้าบีบนี่
บ่แม่นน้องหมายถึงอันนี้มันบ่อยู่
เออมันมันรูดอ่านี่ใช้
เออเออเจ้าหนีบใส่อันนี้ก็ได้
เออใส่หนีบใส่เออเออ
เสือนะ
เออเยี่ยม
หนีบใส่นั่นแหละเออ
เนาะ
เออเนาะเอ้าบาดนี้เจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อปอม
ชื่อน้องปอม
อืม
อายุจักปีแล้ว
อายุสิบห้า
โอ
โอเคน้อง้จะเอิ้นน้องเลย
อายุสิบห้า
เออน้องเนาะ
อ่าน้องตามสบาย
ทางสาวเวียก็เอิ้นน้องอยู่ซั่นเนาะ
น้องน้องน้องปอม
เช้าปีได้เนี่ยน้องนี่เช้าปีแล้ว
นอนน้อยเนียนในเด้
น้อง อ่าเอ็นเต้นเอ็นในบ่
เออ
โอ้ เออบ่เวียดไอซีก็บอกให้บ่เวียดก็ได้จับผมค่อยน่ะเนาะ
สมัคร เออเนาะอ่าสัญญาณมันอัน
อ่าบ่เวียดคือสิชินกับไม้กันสั่นแน่
เออ ข่อยนี่ว่าแล้วทั้งงักทั้งงัก
คือมื้อนี้เนาะได้เข้ามาทางเฮือนเก่าน้องปลาและก็พอดีว่าแนมเห็นน้องป้อมเนาะเพิ่นฮดผักฮดสวนอยู่ก็เลยถามว่าเป็นจังไดผู้อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงซี่นะนอนก็บ่ได้กอกๆแก๊กๆหยังบ่ว่าซั่น
เก่าน้อง อ่า
บ่ได้
บ่
เออ
ก็ปกติ
ขโมย
โดยแม่ตู้คือบ่มานั่งพี่
อืม
บ่ได้ทำอยู่พี่แหละ
มานั่งพี่นะ
เออเออนั่งอยู่
เออ
เออเนาะ
<laughs> ยันว่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
บ่ได้
พอได้ฮู้เรื่องราวเก่า
อ่าน้องเว้าจังใดก็ประมาณนะ
เออ
คือคือว่าเห็นขอนไม้ใช่บ่
อ๋อปกติแต่เก่าเนาะอันตอนเพิ่นยังบ่เสียนะมันสิมีคอนมาอยู่พูนวันใกล้ใกล้บ่อนอู่น้ำนั่นแหละแต่ว่ายับไปจักหน่อยแล้ว
ๆโอ้ อืมๆ
อู้น้ำโอ้อู้น้ำเพื่อนหลังนั้น
ตอนตอน แม่น
เออ
แล้วมานี่ตอนก็เจ้าเห็นเห็นดุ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 แล้วก็ก็เจ้าก็ไปจูด
โอ
ไปจูดไป้จูดแล้วตอนไปจูดแล้วมันก็สิบ่เห็นเลย
เห็น เห็นหยังดูดู
ของเขา
ม มันแบบมันเป็นของอะนะ
แล้วของ
โอ้เป็นแบบแสงบ่
เออ อย่างอย่างเช่นลักษณะแบบนั้นเนาะ
อืมเห็นแสงมันลุกเลยลูก
ขอขอขอ
โอ้เห็นลูกน้ำขอนไม้
โดย
เออ
ผู้ชายเนาะ
ของของละเขา
โอ้
อืม
บ่ข่อยบ่มีพิรุธในนั้นแน่นอนมื้อนี้
ก็ปั้นอยู่แล้วไว้
อืม
นะ
ก็คือแบบว่าเห็นแสงออกมาจากขอนไม้อันที่เว้านั่น
เออ เออ
โดย
อื
อืม
ม
เนี่ยไม่ได้อะไรได้
แต่บ่มีผู้ใดจูดไฟจูดหยังใส่ติ
โดยพี่นาคนเฒ่านะมาพี่นะ
บ่
มามาพี่แม่ใหญ่ขอขออนุญาตเนาะขออนุญาต
น้องก็สอนฟังนี่ อ่ามา
เออขออนุญาตบ่ปวดอยากสอนให้ลูกให้หลานฟัง
เออ
นี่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 มานั่งนี่มานั่งนี่
บ่นี่
ปัดปัดให้เราก็ยันเสียนต่ำ
บ่แล้ว
เออเออเออเอาเนาะ
ก้นนะ
บ่แล้ว
เออเออเออ
เออเนาะ
มีของได้แล้วมีของ
มัน
โอ
โอ
โอ้
แบ้บเจ้าของอีหยังแล้วแต่ว่าเพิ่นเห็นดุเนาะ
อื
อืม
ม
วันนี้แหละ
เออ
มันเชียงคันเบิ่งไปเชียงคันเบิ่งเลยเพิ่นว่าว่ามีอันมีอู่น้อยว่าบ่มีลูกน้อยนอนว่าว่า
อื
โอ
ม
สองข้างนี่ขานี่ก็ยองอยู่วางกลาง
้
อืม
โดย
แล้วอันของอันเฮาก็ปั้นกับปั้นอยู่ข้างๆมัน
เออ
บ่มีอันน่ะ บ่มีลูกบ่มีเด็กน้อยนอนอู่เนาะเราว่า
อืมๆโอ
เอ้อ
เชยอย่างฮะ วันนี้เราเขาจ้ากับไปเชียงวันนี้เดี๋ยวมื้อแรกนะเราไปไหว้พระคอนไม่ว่าให้ มาเกิงมันชินได้มันเห็นมาเกิงเห็น
ไปไว้ โอ้
หันนะ
วันศีลทุกๆศีลเลยเห็นแสง
เออ
มักนาวหลัง
อืมมันเห็นแล้ว
โอ
ข่อยแตกเงือกโลดเจ้าก็บ่ได้
มันลุกได้วัน
อา
เป็นคืออ้ายบ่เนาะ แสดงว่าขวัญเจ้าแก่แล้วใช่นี่
โอ้
เออ
เบิ่งดูน้องแววจะว่าขนซี่ขยะอยู่ยักษ์อันนี้
สิเบิ่งอยู่ในเสือเต็ม
เนาะ
เนาะเงือกโลด
อยู่เนาะ เฮ้ยเนาะ
เออเพิ่นเอาไปป้าไว้หั่น
ก็เลย อืมไปป้าวันหันเลยวันนี้ป้าเกิงนะช้าเจ้าก็เห็นมันไม่ทางยังอะไรบ่แล้วเจ้าคอยบ่เห็น
โอ
คอยลุกจะเด็กอยู่หกสามสี่โมงคอยลุกบ่เห็น
้ แส แสดงว่าคนในบ้านนี่เห็นเห็นเห็นกันหลาย
เจ้าไม่เห็น ไร
เออ
อยู่วัดโคกของเขาก็เห็น
อืมเห็นตลอดเลย
อยู่บ้านโคก
อืมอยู่บ้านน้อย
อ้าวคือมาไกลแท้บ้านโคกโอ้
โอ้บ้านโคกพุ่น
มันโคกหน้าเพก
โคกน้อยนี่
หน้าเพก หน้า
นึก
อืม
เพกน้อยหน้าเพกใหญ่
ว่าอันโคกน้อยโคกใหญ่ซั่นดอก
เขาเลี้ยวลงมาเนี่ยมันเห็น
โอ
เห็นมันลุก้ ก็โตว่าคนไม่ว่าเขาไปว่านี่คนไม่ว่า
อืม โอ
โอ้อันนี้จูดเรียบร้อยแล้วบัด
้
จู แล้วหมดแล้วบ่มีบัด
อืม
โอ
เพิ่นจูดขอน้ไม้
คนแล้วไปจูด
โดยโดย
อืม
โอ้
เอา
บ่เห็นแล้วอะ
ขอ
เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย คือเรื่องนั้นนะถือว่าบ่เห็นบาดนี้
บ่เห็นบัด
บ่มี
อืมๆ
โดยเอาขออนุญาตเนาะงูๆมาทางอ่าเรื่องห้อยพญาห้องห้อยพญานาคก่อนก็ก็เคยเห็นอยู่บ่
อืม
บ่ บ่เคย
บ่เห็นได้อันนี้
เออว่าแล้วกับเจ้านี่เป็นพี่น้องกันแบบใดกับน้องปลา
อืม
เป็นพี่น้องข่อยเป็นป้าแล้ว
โอ
โอ
โอ้ป้าน้อง
้เป็น้
แม่
ปลา
ป้า
ป้าน้องป่า
อืม
อ่าแม่ป้าแม่ป้าใหญ่
เออแต่เราบ่ทันได้ย้ายเฮือนหันคันใดเขาอยู่บนก้อนขี้งัวฮะลูกเอ้ย
อืมกอง
โอ
บ่เห็น
ขี้งัว้ เนาะ
อืม
อืม
หันเลยเนาะเ
อ่ากองขี้งัว
เออๆ
ออ
น้ำ
เพิ่นน่ะ
น้ำไหลมาเลยมันเลยมันไหลโจกลง
โอ
พอ้สิเห็นนี่เป็น
อืม
โอ้ไหลลงหั้น
คุ้ม
ไหลไหลลง
เลย
อืม
หันเลย
อืมน้ำ
เอาแล้ว
ตอน
ไม่ใช้ไหลมากกับโฮมนะฮะกับื
อ ม
โฮมเป็นหูนั่นเลย
บกลงบกลง อืมเป็นหูนี่นี่
โอ้
ตอนนี้ยังมีอยู่บ่ตู้อัน
เขาชมเลย
ยังเคยเห็นอยู่บ่อ่ะ
รูรูอันเก่า
ยังบ่เห็นนี่นี่บ่เห็น
โอ้
โอ
โอ้
แสดงว่าห่างหายเลย
้
อืม
แต่ก่อนนี่ลงนี่อีหลีน้ำมาโฮมใส่ก็แม่นลงอยู่นี่
อืม
โอ
มันมัน้มันมันมีห้วยใกล้กันบ่แถวนี้มีมีมี
อยู่มีนะมันเที่ยวอยู่บริยา
บ่ตะกี้มีมีห้วยบ่เดี๋ยวนี้มีห้วยบ่น้ำไหลลงอยู่บ่
บ่มี
บ่มีอะไร
บ่มีห้วยแต่ก็บ่รู้สาเหตุว่ารูนั้นมาจากไสเนาะ
โอ้
อืม
แต่ว่าน้ำไหลมาแต่ไสน่ะโฮมลงหม้องเดียวแล้วก็เบิดหั้นเลย
อืม
โอ
เออ
โอ้
หูน้ำนั่นใหญ่บ่
อยู่ไงเลย จากอันว่าเขาจะว่าจะกลุ้มเขาจะรักขู่อยากเอา
ป๊
โอ
อืม
อ
้
มันมาเลยมันเพื่อเขาตัวคอย
สำลำข้าว
อือๆ
คือ
ฮะ
อันนี้มันมันโบกแล้วมันเพื่อเขามาเทิงไปแบบ
โอ
ว่ามัน้ชิโบกพ้นเช้าแล้วมันโบกลงแล้วก็โยกลงโยกลงเลยไปเบิ่งแล้วก็เพิ่งช่างขู่
เออ
โอ
อย่าง
โอ้แสดง
้
นั่นแหละพากันอยู่บ่ได้พา
ว่าเออ
เออๆๆ
กันง่ายลงไปอยู่หัน
โอ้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 
อืม
คือคือแต่ก่อนนะอยู่บนอ่าห้องนี้เลยแม่นบ่แม่ตู้
เนาะอ่า
อืม
ห้องของ
จี้จี้
นี่แหละ
น้ำนี่เลย
จี้จี้ไปพุ่นน้ำนะบ่เวียดนั่น
อืม
เออ
อืมบ่ขี้งัว
น่ะบ่ขี้คุ้ยดำๆนะ
อยู่
อะไร
เฮ็ดจังได๋ซะเนาะ
อ้อมอ่า
อ่า
มันอ่าชูบ่ได้เด้ของเจ้า
ขี้งัวขี้
เออ
บาดนี้
ควายว่าซั่นเนาะ
นั่นแหละได้
คันเร่งรถก็เบิดสองเบื้องบาดนี้ค่อยเนาะอ่า
อ่า มันก็ได้แล้วนะ เออ
โอ้แสดงแสดงว่า
นั่นแหละใครมันอยู่บ่
โอ
ผ่านมา
ได้
้
จักปีแล้ว
มันอยู่ที่บ่
เนาะ
โย่ กินไผ่กันเคยเลย
เนาะแสดง
อืม
นี่เด้
ว่า
ได้ไพ่ได้เคยแล้วนี่
ยัง
ยัง
อ๋อยังยังบ่ได้คู่อยู่
เออ
ยัง
โอ้
ยังโสดอยู่
ยเนาะ
ยังโสดอยู่
โอ้เดี๋ยวพอจะอบผิวคักแน่เลย
บ่บ่แม่นโสดลูกติดบ่น้อง
บ่
บ่เลย
เออยังโสดโปรดโปรดบ่มีผู้จีบเลยแล้วอ่ะ
เออใครแน่อยู่เห็นเนาะ เดี๋ยวว่าว่าผู้บ่าวเราเห็นเห็นอะไรนะออกไปบ่วิดบ้านนาเพกแล้วข่อยกับเจ้า
อืม อ่า แต่ว่า
เป็นไร
แต่ว่าอ่าคือ เรื่องเล่านี่นะแบบว่าไผๆก็ว่าได้พี่น้องอันน้องป่านะบ่แม่นว่าสิได้ท่านเว้าท่านว่านะแบบว่า
อืม
โดย
ถาม
บางเอฟ
เนาะอะไรหลายๆและ
ซี เพิ่นก็ว่าเราสร้างคอนเทนต์บ่าวตาเอ้ยเพิ่นคอมเมนต์นะ
เออแต่ว่า
ก็เป็นความจริงเหรอแม่ตุความจริงอยู่บ่
แต่นี่ก็ ทางแม่ตู้เพิ่นเล่านี่ความจริงเด้อเดะ
แม่น ความจริง
ความจริงอะไร
เออเนาะบ่ได้ตัวลูกตัวหลานติ
เออ
บ่เลยมันสิตัวเพราะว่า
อืมๆ
อืม
ชัดชื่อนี่เลย
บ่บ่แม่นแนวสิตัวเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่
เรื่องนี้ไผบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่
อ่า ถ้าว่าบ่อยากฮู้บ่ได้มาถามนะถ้าว่าบ่อยากฮู้นี่เอา
อ่า
แม่น
ตรงๆซะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
เอ่อ
บ่มีแล้ว
บ่มี
หลังหลังจากนั้นบ่เห็นประมาณจักปี
บ่เห็นนี่ อืมบ่เห็นผ่านมาจักปีแล้ว
อยู่หลายปีได้แล้วเห็น
โอ
สามสามสี่ปีบ่
้
โอ
อืม
โอ้แสด้งว่ายังใหม่อยู่
แสดงว่าเจ้ายังน้อยตอนนั้นเนาะ
ยังน้อยอยู่
แม่น
กำลังลิ้นเล่นลิ้นมักมาว่อมักไล่กันอยู่เนาะ
เออ โอ้แสดง
แม่น
อืม
ว่าอ่าน้องเพิ่นนี่ก็เห็นคือกันแม่นบ่
อืม
บ่ก็บ่เคยเห็นแต่ว่าเห็นแต่กะเจ้าเว้าแต่ก็แต่เก่าก็บ่ได้ใส่ใจเพราะยังเป็นเด็กน้อย
เขาว่าพื้น
โอ
อยู่
เอ
้
บ่ได้ใส่ใจ
อ
เอาง่ายๆบ่อนใดเป็นคลองน้ำแห่งมัก
ปานใด
ให้มักบ่
พากันแล่นตราตับลงรถ
บ่เว้า
อืม
บ่เว้าว่า
อ่า
คันว่าเห็นปั๊บนะบ่เว้า
พากัน เนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ก็ก็บ่ไกลเด้เนาะบ่เวียดนะที่ที่ให้เพิ่นเบิ่งในนี่เฮือนหลังนะกั้บเฮือนเพิ่นนี่
โอ เฮือน หลังนี้กับเฮือนเพิ่น
บ่อนเพิ่นไปปะอ่าที่ว่าสิ่งลี้ลับ
เนาะ เพื่อนอ่าก็เนาะ
พี่น้องปะไว้ อืม
เพิ่นปะอันคอนที่ว่ามันเกิดแสงเนาะ
อยู่หั่น แม่น
โดย
นี่แหละ
เพิ่นไปปะไว้อยู่หั่น
อืมบัดนี้แหละเพิ่นเลยเอาไปจูดบัดนี้
จูดหมดแล้วบัดนี้บ่มีหยังบ่
อืม
เออ
เห็น
ก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุอันที่เกิดแสงมาจากไสเนาะเพราะว่ามันเกิดมาจากขอนนั่น
มันมันเป็นอะไรเป็นตุ่มเต้าบ่เจ้าว่า
ไอ้น่ะบ่ไปเท่ากับป้านนี่บ้านนี้เลยเราละว่าเราว่าอันเราถามมันมีไปชังแน่ไปเพิ่นเอาของเพิ่นเองแล้วว่า
ของของ อื
โอ
ของ
ม
้
แบบว่า
เพิ่นเองเราเอง
คนข้าวโบราณน่ะเพิ่นมักแบบสะสมเครื่องรางของขลังซี้นะพี่น้อง
อืม
อืม
เนาะประมาณนี้เนาะ
แล้วเอามาแต่อันนี้แล้วมาแต่คำชันของบ้านอ้ายแล้วผม
โอ
ขวดดำคำชาน
เอ้อ
อืม
เอาง่ายๆคือทางอันอันพ่อตู้บ่หรืออิหยังเพิ่นนั่นที่ว่าเพิ่น
โอ้
พอตู้น้องป่าบ่
ว่าเพิ่นของ
อืม
พอ
โอ้
โอ
ตู้น้องป่า
พ่อตู้น้องปลา
้
เออ
เพิ่นมีอ่าเครื่องรางของเก่าแต่กี้
แม่นมีของรางของ
อืม
เออ
ขลัง
เครื่องรางของขลัง
อ่า แล้วว่าแบบบาดบาดนี้แล้วแบบว่าพอพอเฮาแบบบ่อยากเก็บไว้เนาะ
เออ
อืม
เออ
พอบ่อยากเก็บไว้ติดตัวแล้วเอาไปปะไว้ซี้นะ
โอ
ว่าว่ามันจะ
พี่น้อง
้
เป็นโตก็ว่าแม่น
เอ่อเอาไปปะไว้แล้ว อ่าชาวบ้านน่ะเห็นแบบว่ามัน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 เปล่งประกายแสงออกมานี่นะน้ำคอนที่เราไปปะไว้นะเพิ่น
มันเกิด อืม
โดย
เลยไปจูดบัดบัดนี้เนี่ยบ่เห็นเลย
แล้วเพิ่งได้จูดแล้วบ่เห็น
อืม
เอ่
เออ
คนป่าแต่ก็
อ
สรุปว่า
หมด
บัดนี้หลังจากจูดหันแล้วคนในครอบในครัวก็อยู่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่บ่
อืมก็เป็นมารู้ได้แล้วก็
โอ้ตั้งแต่จุดขอนนั่นเลย
โอ้
อืมจะจูดคอนเนี่ยแล้วก็เป็นโรคเราเองก็เป็นแล้วไปห้องหมอไป
โอ้
โดย
สงสงสัยอ่าหรือว่าสิเป็นเพราะเราจูดขอนนั่นบ่เนาะ
ห้องหมอสวรรค์
มันมันก็มีเงื่อนงำได้
ญาติเป็นน้ำของเราเองอะไร
มีเงื่อนงำแหละเออ
อืม
มีเงื่อนงำอยู่ได้
มันกลับเข้ามาสู่ตัวเจ้าของแบบซี้แหละเนาะ
สิแม่น
เออ
อันนี้ เนาะพี่น้องเนาะผู้ผู้แบบ เกี่ยวกับไสยศาสตร์บ่เพิ่นเว้าเนาะหรือว่าคนข้าวโบราณตะกี้เพิ่นคือสิรู้ดีดอกว่า
อืม แม่น
แนวใดเป็นแนวใดเด้นะ
โดย
แต่ก็ อ่าจากที่ถามเนาะแบบว่าเบิ่งในคลิปเขาอ้ายเขาหยังเพิ่นถามญาติพี่น้องทั้งน้องปลาซี้นะเพิ่นก็ว่า มีอีหลีบ่อน้ำน่ะเนาะแล้วก็
โดย
อืม
เฮือนที่เพิ่นอยู่นี่ก็ เสียหกคนแล้วว่าซั่น
อืม
เออ
เออ
หกคนเลยได้
อืม
อืม
โดย
แต่เรานี่ก็เป็น
ตั้งแต่นั้นเลย
แม่เฒ่าคือกันเป็นแม่เฒ่าน้องปลา
แม่แม่ป้า
เป็นไปเท่าน้องฟ้า
อ่าเป็นแม่เฒ่าบ่
อื ม
แม่เฒ่าแม่ป้า
ได้แม่นว่าญาติคนอื่นคนไกลเด้พี่น้องแม่เฒ่าได้
เพราะว่าปลูกเรือนก็ใกล้ใกล้กันอยู่เนาะ
เออนี่
อืม
โดย
ดินมูลแม่นบ่
อืมเป็นมูล
ดินมูลดินมังเขาแต่กี้
อืมแต่ว่าคือดินบ่นั่นน่ะถือว่าไผไปอยู่บ่ได้
อืม
บ่ได้
อ่า
อืม
อ่า
อันนี้ก็ว่าสิมั่งจังมือใดว่าสิมั่งยังบ่จัก
โอ
ก็ทางเอฟ
้
ซี เพิ่นแนะนำมาจั่งซี้ว่าอ่าให้ก่อนสิม้างน่ะให้ให้พระมาสวดแล้วก็จั่งมอบให้ทางวัดหรืออิหยังบางคนเพิ่นก็ว่าแนวนี้
เพราะว่าคันเฮาสิม้างอะย้านนะผู้มาม้างนะประสบอุบัติเหตุ
หรือว่าเป็นหั้นเป็นนี่ต่างๆ
อ่าเป็นนั่นเป็นนี่
ญาติมานั่งก็บ่จัก
อืม
โดยแต่เพิ่นให้เอาพระเอาหยังมาสูตรก่อนเพิ่นว่าหั้นนะ
อ่า นี่แหละเนาะ
หรือว่าอ่าหมอ
ก่อนสิลงมือ
คือ
ปลาเพิ่นว่า
ม้าง
คือลูกๆหลานๆมาก็คือบ่าวต้าเว้าแล้วก็บ่ได้มาแบบว่า
อืม
ลบหลู่เนาะ
เพื่อลบลบหลู่อิหยังซี้นะแบบว่า
มาแค่อยากรู้เรื่องราว
อยากมาถามเบิ่งว่าเออมันมันมันแม่นอีหลีบ่หลายๆคนเว้าอะนะ
โดย
ชาตาตาจะมีชุด บริหากายไปเล่นนั่งลงไปนั่งอยู่ตรงกกขามถูก
โอ้
นั่งที่เท้าอยู่ไออยู่ไอ
ว้าย
ฮะ
วาย
เขาว่าวันนี้ดิ
เห็นเป็นตูนั่งห้อยต้นเต้อยู่กกขาม
อืมนั่งอยู่ตรงกกขามมานั่งในต่างนั่งในเตียงในเตียง
พอ
อ้าวแม่ตู้อย่าไปเว้าจังซั่น
ว่านี่เป็นนั่ง
อือ
ด่านว่าพยายามสิบ่ให้มันเกิด
อ่า
มีผมมีชานก็ไหวเขาไหวเขา
ขึ้นแหละเรื่องไปซี่นะ
บ่
เออเห็นตุเห็นเป็นๆเลย
เราชานเห็นพระโตเรานั่งเทียบบ่าผู้หลาย
อืม
อ๋
ผู้หลายอยู่
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพิ่นเว้าอยู่บ่
อ
มันยิ่ง
โอ
เอ้อ
ผู้ชายเห็นมันเห็นมันละกายไปมันละกายไปบ้าน
คืออันตอนนั้นน่ะแม่เฒ่าน้องปลาเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วบ่หรือยัง
เชียแล้ว
โอ
โอ้
้
ลูกชาวแม่นางฟ้าหันเชียก่อน
และมีคนมาเห็น อืม และมีคนนั้นมาเห็นเนาะ
เอาเราเราถือผ้าลูก
อืม
แม่นางฟ้าแล้วเสียผ้า
อืมพี่น้องเอ้ย
แม่แม่น้องปลาน่ะถือผ้า
ถือผ้าอะไร อืม
อ่า และ
ถือผ้ามาจะเวียงคนเลย
โอ
โดย้
มาเลยมาทอดมาทอดออกบัน ลูกเราหันมายิง
เออ โดย
เดี๋ยวเชียร์บริคาทอดแม่ไปอัน ลูกเชียร์ชิงมะลิชิงมือแล้วก็
อืม
แปดเก้าโมงหรอกไม่ใช่มันทอดบังเอิญช่ำไม่เก้าโมงคืนกับ
อืม
โอ
พี่แม่มันเชียร์
โอ
้โดย้โดย
อืม
คือลูกเนี่ยเสียชีวิตคาท้องบ่
ลูกลูก
อา
อืม
เนาะ
อืม
เนาะ
คือคาทอง
สิว่าจั่งใด
อืม
อืม
ก็คือแม่ตู้เพิ่นเล่ามาแล้วบางบาดเป็นคนคิงซี้พี่น้อง
เนาะพอเห็นอันกกขามอยู่ยั่วๆวัง
สามเทื่อแล้ว
แม่น
บาต้า
เนาะ
ทั้ง
จอดรถใกล้ซ้ำ
ทั้งถือทางกะเข้ากายไปชื่อหันชื่อหนีคือเขาอันบานาทางกะ นั่งอยู่ในชั้น
โอ
นั่งมีผมอ้ยู่กว่ายกว่ายแล้วมันก็
โอ
ป
เบิกอยู่
เอ้ย
้
อ
ก็จะไปเนี่ยนี่ถึงเย็นเด็กน้อยนอนก็ได้เนี่ยดิ
อ๋อเจ้าเจ้าเคยพ้ออยู่บ่
เออจะได้
อืม
อ๋อ
บัดนี้แล้วเราสิบ่กล้าลงแต่เฮือน
แหมบาด
เนาะ
ปวดหนักปวดเบาข่อยยัน
แม่ตู้เคยเล่าให้ฟังอยู่บ่ ว้าย
นานบาด
แหน่
เช็ดรถแท้ๆอ่าเจ้าสิได้อาบน้ำแต่สี่โมงแลงพู้นแหล้ว
นี้ น้องเพิ่นย้านโลดบาดนี้ ปวดหนักปวดเบาแล้วบ่กล้าโลด
แม่
ฉบับนี้
ก็คือเดี๋ยวนี้น่ะมันเย็นมันย่างแล้วเนาะ
เออ แม่นเนาะ
มันเย็นแล้วนี่
ตู้เนาะอันนี้เพิ่นเว้าแต่คราวใหม่ๆพู้น
แต่คราวเสียใหม่ๆเนาะ
อืมเสียจะใหม่
อืม แม่นบ่ได้เว้า
ให้กายไปก็เห็นให้ไป
ถือว่า
อ่า
ก็เห็น
โอ
เออ
อันนี้บ่ได้เว้า
้
ผู้บ่าวผู้แพ้เขากะลิน
แบบว่าให้ให้ย้านดอกนะมันมันมันแต่อดีตแล้วมัน
เห็น
แม่น
ก่อนแล้วนะแต่ว่าอยากอยากเท่าที่ที่มาถาม
เออ
แล้ว
เพิ่น
นี่ว่า
เขาไปเชียร์อยู่เฮือนหลังนั่นเลย
สิเว้าคือกันบ่ซี้หั้นนะ
อืม
เออ
เขาไม่เช่าอะไรแม่นางฟ้ากับเชียร์อยู่เฮือนหลังนั่นเลย
แต่ก็มา ในความ อื
อืม
ม
คือตอนเสียใหม่ๆนี่ไผๆไกลไปไกลมาแล้วเห็นเลยตอนคืนน่ะ
อืมเห็น
โอ
โอ้
แสดง
นั่
้
ว่า
งมีผมอยู่กวายกวายเลยเขาจนยากเขาจนโป๊กเขา
แสดงว่าคนคนซี่กันหลายคนแล้ว
สรุปผู้เพิ่นเห็นนี่หน้าตานี่คล้ายกันกับผู้เสียเลยบ่
กัน อืม
โอ
คือกันห้มด
อืม คือกัน
อืม
ผู้เสียเลย
แต่แต่ละคนเห็นน่ะคือกันเลย
เอาละง่ายคือวิญญาณเพิ่นเนาะ
อืมคือกันมันอืม
ญาว่าได้ก็ได้
อืม
อาเนาะดีกว่าบ่เห็นน้องเพิ่นหดผักนี่เป็นฉัน
แม่นๆ
ซั่นซั่นก็บ่ได้บ่ได้
ก็บ่กล้าถาม
บ่ตา
หยังเพิ่ม
เนาะ
บ่แม่นน้องเพิ่นเลาคิดหนักคิดอุกคิดนั่งอยู่จักพอได้ยินเรื่องแม่ตู้เพิ่นสอนนี่
เติมเลย เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดแม่ตู้สอนให้น้องละ เคยคิดอยู่บ่
ก็คิดอยู่
เออ
อันนั้น
เออหวาดเสียวอยู่เด้นี่เนาะ
เออแต่ว่าแต่ว่าอ้ายคิดตอนนี้นี่
เฮือนใกล้บ่ บ่
เจ้าบ่ฮ้อนบ่
เออบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อน
เอออากาศฮ้อนอยู่เดี๋ยวหน่อยช็อกเลยเนาะ
เออ เนาะ
แม่นได้ย้านอยู่เดะ
แต่ว่าอบแต่ตอนเว้นนี่ชื่อว่าหรือว่าแบบกลางคืนนอนก็ใส่เลย
เบิดคืน
บ่แต่กลางตอนกลางเว้นตอนแลง
บ่ได้
ใส่ถุงมือเลยบ่น้องอันนี้
มัน มันมันก็เห็น
บ
บ่ได้ใช้
ผ่ลอยู่บ่เนาะ
เขาก็มาใช้นี่
อืมมันก็เห็นอยู่
ปืนให้เบิ่งอยู่หาแขนฮะ
เออ
บางเทื่อได้เรียนสูตรบ
โอ่
เออ
จัง้พอแล้วซะ
เนาะ
แบบ
เจ้าอย่ายอม
<laughs> เรียบร้อยขอยัน
แบบแบบเฮาต้องมักอีหยังก่อนบ่
ขอยันน็อก
อ่าอยากเฮาอยากทาอิหยังใส่ก็ได้เพราะถ้าอยากทาน้ำมันทาผิวแบบว่าแบบเวลาเฮาอบเฮาอยากทาใส่ก็ได้บ่อยากทาก็ได้
อืม น้องอันใช้จักเดือนจึงเห็นผลนี่จักทิศ
อ่าเฮาอบอันนี้ก็เทื่อเดียวเห็นผลเนาะ
โอ
เอ้อ
เป็นตาข่อยอยากอันนี้แท้เนาะอันนี้
เทื่อเดียวเห็นผล
ขี้ไข่แตกยากยาบ่ตาบ่ต้องเอาขึ้น
เออบาตายา
เนาะ
แลกันมึงอยู่บาตา
โอ้ยเนาะบ่สู้ผู้หญิงแล้วพี่น้องเอ้ยให้ข่อยเลยอาย
<laughs> บ่อยากสิเว้าเลยข่อยบ่อยากฮอดเปิดข่อยนะ
อืม เนาะ
อืม
เอ้าพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าแค่ ความจริงนี่ก็คือมันก็สุด
ชุดแต่นำผู้เพิ่นเห็น
ตามที่คนเฒ่า
อืม
ผู้เพิ่นเล่าให้ฟังผู้ที่เพิ่นคือเห็น
แม่นเลย
ตัวหรือบ่ตัวก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาบ่ฮู้เด้เนาะ
เออ
อันนี้นี่
มาถามเพิ่น
อ่าก็มาถามแล้วก็อยากรู้ว่าสิเว้าคือกันบ่แล้วก็แม่นอีหลีบ่นะเพราะว่าบ่าวต้านี่มามื้อนั้นน่ะก็บ่ได้ถามแม่เฒ่าเพิ่นน่ะนะแล้วก็
เออ
แล้วก็อยากพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งฮูน้ำตัวที่ว่าบ่าวจันอ่า มาถ่ายให้เบิ่งอะนะมื้อนั้นก็มารอบๆ
บ่ตาเห็นแล้วบ่
เห็นเลยมันตันเลย
ก็ มันตันแล้วเดี๋ยวนี้เนาะนั่น้ฮูกระ
โอ
คันฝนตกใหม่จะเห็น
ปูเนาะ เออ
โอ
ฝนต้กมายังสิเห็นอีกอยู่บ่นี่
โอ้
เห็น
เอา
อา
ของน้ำท่วมมันนั่นนั่นเอง
เวลาฝนตกนี่มันลอยเข้าตารางเลยบ่น้ำ
บ่
แสดงว่าบ่อนนี่นี่อยู่อยู่พื้นนี่
บ่ได้ลงบ่ได้ลงตารางได้น้ำลงพื้นได้
มันเป็นฮูตอนนี้นะ
อืม
มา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 เสียเนาะเว้าแล้วก็มันหาหายของใจขออนุญาตเด้อแม่เด้อเอาพามาเบิ่งเนี่ยมา
ไปตู้พามาเบิ่งแหน่บ่อนใดอันนี้
เออ
ทั้งน้องเอ่อจักอยู่บ่เจ้าจักอยู่บ่
บ่
อ่าขออนุญาตทั้งแม่เด้อขอรบกวนแห
ลูกอยากรู้ได้ว่ามันบ่อนใดเนาะ
สิโฮดพักต่อบ่หรือจังไดเจ้า
น่หน่อยนึง
ว่าน้ำมาบ่อนน้ำน้ำบาดใดก็เบิดบาดนั้นเนาะ
ฮะ
หนึ่งข้าว
หนึ่งเข้าโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเอารีบใช้โทรศัพท์อยู่ติ
อืม
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้ค่าบัตรเติมเงินเนาะ
อืมพอได้ค่าบัตรเติมเงินอืม
อืม
พูดเอ้าแม่ใหญ่เราเห็นหยังนี่จับพาหมอเคาะเราผากบ่เนาะ
เออเด้อเด้อบุ้มชุดนั้นนั่นเข้า
โอ้
นั่นท่วมแล้ว
เข้าใช่ไหมไปใช่ไหมหมอเข้าแล้ว
เบิ่งซะ
เออเนาะอยากรู้อยากเห็นอยู่ได้แต่บ่อะไรก็เป็นของใจเนาะเลย
เนาะ เอาขอบใจหลายๆเด้อน้องบอมแล้วอ่ะ โอ้น้องบอม
น้องบอมเนาะเอ้าก็คือได้
อายุสิบห้าปี
อ่า
พบพ่อกันหลายเทื่ออยู่ดอกฉัน
เนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้
ไปตู้ไปไปเบิ่งบาดนี้เนาะ
เรียนหนังสืออยู่บ่น้องตอนนี้
ออกเลย
เอ
เออ
ออกไปได้
อ
ตามอาจารย์กลางทางท่านเจ้าเนาะ
บ่อนใดเด้เนาะเว้าอ่า
ตัวบอลของเงินอยู่จัก
น้ำมาหลายบันไดก็เบิดเนาะ
เจ้าบอลลุกๆนี่ไปจ้ะ
เนาะ
วางนี่เลยนี่
โอ้
วางนี่เลยนี่
เออ
บ่อนนี้เลย
อืม
จะพ่อจังลุบๆได้ซะเนาะ
รูปนี่แหละ
อืม
โอ้อยู่บนนี่เลยแม่นบ่
บ่อื่นก็บ่แม่นบ่
เขาได้นี่แหละ
พักแน่
อืม
อืมเพราะว่าคักแน่เลยดอกคันไดกับกายนั่นนี่
โอ
โอ้
โอ้ตะกี้นั่นเพื่อนน่ะมาฮอดพี่บ่แม่
้
เออย่อนั่นนี่ได้
โอ
อืม
แต่ก่อน้น่ะอันนี้ตั้งเฮือนใส่แหละบ่นั่นน่ะใกล้กับบ่บันไดบ่
ใกล้กับคันไดโลด
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแค่เอาไม้ เอาขอนอยู่มากายอยู่นี่จะไปขึ้นเฮือน
โอ้ฮูใหญ่เลยนำนี่นะ
ไงนี่ชาวผูยาง
ลม ทำ
ซ้ำคุ
ฮะ
พุ่นแหละลำพ่อพุ่นแหละ
อืม
อืม
คุเพิ่นว่า
บ่อยากสิเว้าเลยเนาะ
น้ำมันบ่ได้ไปทางมันจะลักลักลงมานี่
นึกว่าอยู่ตารางน่ะบ่แม่นเนาะ
บ่มี
โอ
คือ้คือบ่นี้เนาะแม่เนาะ
อยู่บ่อนนี้
อืม
สองบ่อนนี่แหละ
พี่น้องเอ้ย เรื่องราวครอบครัวของน้องปลาแต่ก่อนก็คือแม่ตู้เพิ่นเล่ามาเนาะ
แม่นๆ
อืม
คือบ่เห็นปากแดงแต่เก่าคนเฒ่าคือปากแดงเนาะ
<laughs>
บ่ได้มันบ่ได้เคี่ยวมาก
โอ
เออบ่ได้เคี่ยวหมาก
โอ้บ่ได้เกี่ยว
้
เอ
บ่แม่
บ่ได้เคี่ยวมาก
อบ่ได้เคี่ยวหมาก
อืม
เขาก็ต้มขนมละกิน
เนาะ กินบ่เออ้
โอ
น้ำมะพร้าวเย็นๆกินบ่เอออยู่นี่
กิน
ไปไปเพิ่นเนาะ
ท่า
โอ้บ่ต้าไปเอานั่นในทางแม่ใหญ่เนาะก่อนเนาะ
เอาตาไปเอามาให้แม่ตู้เพิ่น อ่านั่งแม่ตู้เพิ่นนั่งก่อนเดี๋ยวละเมื่อยยืนเนาะ
โดยโดยโดย
ได้ตู้
อ่านั่งอยู่ไม้พุ่นก็ได้แม่อ่าพุ่นพุ่นพุ่นเนาะ
นั่งขอนไม้บ่
โคนไม้พุ่นก็ได้เนาะ
เอ้นั่งนี่ก็นั่งไว้ลูก
ได้เนาะ
อืม
นี่แหละ
โดยโดยอ่าน้องแววตา
เรื่องราวก็คือแม่ตู้เพิ่นนี่
จับอ่าของแววตาเพิ่นในแป๊บนึง
รับ รู้อยู่แล้วเนาะ
อืม
เรื่องราวเป็นมาจั่งใดคือแม่ตู้เพิ่นสอนเลย
อืม
โดย
ทั้งลูกทั้งหลานนี่บ่รู้ได้ว่าเป็นมาจั่งใดมีแต่ได้ถามทั้งแม่ตู้นี่แหละผู้ผู้เพิ่นรู้
บ่เลย เขามาถามสะก่อนก็บ่จักลูกเอ้ย
อืม
แค่นี้หาถามหาบอกเลย
ตั้งแต่เพิ่นจูดคอนนั่นน่ะ
บ่แล้วเช็ดอิหยังอิหยังก็ต้องต้องถามเบิ่งเนาะ
ครอบครัวก็บ่เป็นสุขเลย
อืม
ผู้อยู่ใกล้อยู่เคียงกันเอ้าก็
อืม
กระตุ้มขนมก็คือว่าแล้วแม่บ่ได้ซื้อมาเนาะก็มีแต่ว่าจะ
อืมๆ
อืม
เอาเงินเด้อแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจพอได้ซื้อข้าวหมากคำพูดหรือว่า
อืม สาธุให้อยู่ดีมีแรง
เย็นๆเลย
อ่าโปรดทั้งบ่ตั้งอ่ะเย็นๆเลยเนาะเอ้าฉัน
อืมนะขอบอกขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
โดยเนาะ
เนาะแม่ตู้เนาะโดยพอได้ซื้อข้าวต้มขนม
อืมอ่า
อาๆเนาะ
อืมสาธุขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆที่แบบว่าเล่าแล้วก็สอนสู่พังเนาะเราพบปะเหตุเป็นอย่างไรพี่น้องเนาะ
อืม
เว้าเวียดตัว
อืม
เอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งแล้ว อ่าเนาะ
อืม
เรื่องราวก็คือแม่ตู้เพิ่นเล่ามาก็คิดว่า
เออ
อ่าแม่ตู้เพิ่นก็สิบ่ตัวดอกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเนาะเราบ่ตัวดอก
บ่ตัวอะไร อืม
อ่าแม่ตู้ลูกก็อ่ามีบ่หลายอยากให้แม่ตู้ไว้ซื้อกับหมากคำพูเนาะอ่าหรือ
บ่ตัวเพิ่นน่ะเอ อ แบ่งกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะ
แบ่งปันเนาะ
ว่าน้ำเย็นๆ
อาบุญธรรมชูลูกเอ้ยอยู่ดีมีแฮง
สาธุอ่า
โดยเนาะ
อืมให้มั่นให้ยืนลูกเอ้ย
อยู่ดีมีแฮง โดยสาธุเนาะพี่น้องเนาะไปจะได้กลับป้าเด้อตู้เด้อผู้แหละมื้อหน้ามื้อในถ้า
โดยเนาะ
แวะเข้ามาก็สิ
อืม เจ้า
หาแนวมาต้อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อืม
มากบ่ได้เคี่ยวซับ
บ่เลยบ่ได้เขี่ยวหมากเขี่ยวพูด
โอ้โหเนาะ
แปลกอยู่ว่าอยู่ชบเราคือบ่แดงว่ะ
บ่ได้เคี่ยวอ่าแต่ใดเลยว่าตู้
อืม
โอ
แสดงว่า
้
จะได้มา
มักสวยมักงามนั่นนี่เป็นผู้
เออๆ
นะ
สาวบ่อยากเคี่ยวหมาก
บ่บ่แม่นมอดเนาะ
อืม บ่ติดได้
โอ
เอ่อเคย้เคี่ยวอยู่บ่
เขาเที่ยวเมายาเมาอย่างหลังป้าได้เลย
โอ้
จะบ่ได้เที่ยว
พอตู้ยังอยู่อยู่บ่
เออ
อยู่ไปนะผมลงวัดผม
โอ
เออก็เรียกว่าเฮ้ยพ่อ้ตู้บ่อยู่นะ
อยู่เลยอยู่เลย
เนาะโอ้ยตกใจโอ้
อยู
วันก็อ่ยู่มันนี่ก็ลงวัดมัน
ก็ ถือว่าโอ้สิเพิ่นสองเฒ่าก็ยังอ่ายังเบิดเนาะ
บุญ
อืมอืมอืม
อืม
ไปจ้ะเนาะบ่ต้าเนาะ
โดย
เออ
ว่าลายใจกันห่างเนาะ
ขอบใจบ่เวียดหลายๆ
อืมนะขอบใจ
ๆขอบใจ
พี่น้องเอ้ย
หลายๆลูกเอ้ย
ทั้งแม่ตู้หลายๆเด้อที่อ่า
อืม
เอ้า
เอ้าเสียงหยังน่ะคือปึ้งโลดเนาะ
เนาะโอ้ยตกใจเบิดจะได้เป็นไรเฮานี่แหละ
โอ้ยเนาะ
ไป
อืม
อ่
จ้ะเนาะเพิ่นมา
ขอบใจหลายๆ
า
แล้วไป
เด้อตู้เด้อ
เออ
เอา
ลูกหลานมาถามข่าว
ขอบใจหลายลูกเอ้ย
สบายดีเนาะ
คราว
โดยโดยโด
สบายดีทาง
สบาย
ยโดย
บ่ต้าน้องแววตา
ดีเด้
ไป
อโดย
โดย
ให้โชค
สบายด
สบายดี
ให้มาลูกเอ้ย
ี
สบาย
โ
เออสบายดี
อยู่ดีมีแฮงเด้อตู้เด้อลูกหลานพากันเมื่อก่อน
เจ้า อืม
คือเรื่องราวอ่าการเป็นไปมาของครอบครัวนี่ก็ตามที่แม่ตู้เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะพี่น้อง
อืม อืม
แม่นเรื่องแท้แน่นอนแม่นบ่ตู้
แม่เลย
อืม แม่นบ่อนนี่เลยเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่อนนี่เลยรูปๆนี่เลย
อืม
คือว่าซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออได้การคือรู้แล้ว
อืม เรื่องราว มาจังใดเป็นจังใดก็คือแม่ตู้เพิ่นบอกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบครัวน้องปลาแต่ก่อนเฮือนหรือว่าเฮือนหลังเก่าเพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือได้ฮู้รับฮู้นำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นมาจังใดทางแม่ตู้หรือว่าแม่เฒ่าน้องปลาเนาะแม่ใหญ่น้องปลาอีกคนหนึงเพิ่นก็ได้สอนเรื่องราวคราวแต่ก่อนให้ฟังพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือมีหลายๆ เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นแล้วก็อ่า แนะนำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็หลายแนวทางเนาะ เรื่องอ่าบ้านเก่าน้องปลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าอยากให้เอาพระมาสูตรเนาะแล้วก็มอบให้วัดหรือว่าหมอปลาพี่น้องเอ้ย มามาอันนี้เนาะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะก็แล้วแต่ทางครอบครัวเพิ่นเองเนาะ จึงใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เขามารับชมมาฟังคลิปให้แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เนาะพี่น้องจึงใดทางสาวแววก็ขอให้พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขพบแต่สิ่งดีๆร่ำๆรวยๆเด้อสาธุเนาะทางสาวแววก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะขอกราบคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย